สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ทริปนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวภูเก็ตกันนะคะ แต่ระหว่างการเดินทาง ก็ขอแวะพักที่พังงาก่อนนะคะ เพื่อจะได้ขับรถไม่เหนื่อยมากนัก เรามาถึงพังงาเย็นแล้วค่ะ เราพักที่นี่นะคะ Blue Mountain พังงารีสอร์ทค่ะ มารีวิวห้องพักกันนะคะ ที่ The Blue Mountain จังหวัดพังงาค่ะ Hello, Mr. Kevin. Where are you tonight?
I'm sleepy.
<laughs> You sleepy? Oh, you are. Say hello. Say hi.
Hi.
How are you?
How are you?
Mountain view from the Blue Mountain Resort. มาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำกว้างมาก ๆ เลยค่ะทุกคน เป็นสไตล์ loft นะ สไตล์ loft สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ The Blue Mountain Resort จังหวัดพังงานะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆเนาะ ก็เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าตอนเช้าจะมีหมอกเนาะ แต่วันนี้ตื่นมาตั้งแต่ตี 5 กว่าๆแล้วนะคะ ก็หมอกไม่เยอะค่ะวันนี้ หมอกไม่ได้เยอะมากนะ ถ้าหมอกเยอะมากน่าจะสวยกว่านี้ เราก็ตื่นมาดื่มกาแฟชมวิวภูเขากันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้านะคะ แต่ก็ไม่ได้เช้ามาก สายๆแล้วนะคะ ดื่มกาแฟอะไรเรียบร้อยแล้ว ข้างนอกยังมีหมอกอยู่นะคะ เมื่อเช้าหมอกน้อยกว่านี้ แต่ตอนนี้หมอกลอยขึ้นมานะคะ เห็นชัดขึ้น สำหรับวันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ต้องเตรียมตัวไปภูเก็ตต่อค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามชมคลิป กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สนับสนุนผู้พันแป้นด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ